I'ma let 'em spin like a spiral.
SitToSee Movie Fanpage ขอเสนอรีวิวลวกกับความรู้สึกหลังดู Spiral from the Book of Saw เกมลอกอำมหิต ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกัน ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าความคิดเห็นในคลิปนี้เป็นเพียงความรู้สึกของผมเพียงเท่านั้น เพราะภาพยนตร์คืองานศิลปะและทุกๆคนล้วนมีงานศิลปะที่ชอบแตกต่างกันออกไป จึงไม่ผิดที่คุณจะคิดต่าง สิ่งที่จะตัดสินได้ว่าหนังเรื่องนั้นสนุกจริงหรือเปล่า ก็มีเพียงตัวคุณเอง และก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และถ้าพวกคุณพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลย Spiral from the Book of Saw จะบอกเล่าเรื่องราวของคดีฆาตกรรมปริศนาเลียนแบบฆาตกรจิ๊กซอว์ที่เหยื่อของมันพุ่งเป้าไปที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยหนังจะเล่าเรื่องผ่านตัวละครอย่างนักสืบแซกแบงค์ตำรวจน้ำดีที่พยายามจะหาความจริงเกี่ยวกับเรื่องราวทั้งหมด เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ใครจะเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเกมสุดอำมหิตครั้งนี้ ต้องไปติดตามใน Spiral from the Book of Saw เกมลอกอำมหิตข้อดีข้อใหญ่ของ Spiral คือการนำเสนอที่ปรับเปลี่ยนจากหนังระทึกขวัญเลือดสาดไปเป็นหนังสืบสวนสอบสวนสุดเข้มข้น แต่หนังก็ไม่ทิ้งเสน่ห์ของแฟรนไชส์ซอเล่าฉากโหด ฉากเลือดสาด และเกมนรกสุดสร้างสรรค์ก็ยังสามารถทำออกมาได้อย่างมีเอกลักษณ์และน่าสนใจเหมือนเคย ทางด้านบทภาพยนตร์ก็ทำออกมาได้ดี มีการเล่าเรื่องที่เข้มข้นคาดเดาไม่ได้ แต่ดูเข้าใจง่าย และหนังยังมีจุดหักมุมที่ยากจะคาดเดาเช่นเคย ด้วยการที่หนังเรื่องนี้เป็นหนังในแฟรนไชส์ซอซึ่งขายให้คนดูเฉพาะกลุ่มอยู่แล้ว การ service แฟนจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ ซึ่งหนังเรื่องนี้ก็ทำออกมาได้ดี น่าจดจำ และชวนให้นึกถึงภาคเก่าๆหลายครั้ง แต่ถึงกระนั้น Spiral ก็ยังเปิดรับผู้ชมหน้าใหม่อย่างเต็มที่ ด้วยการที่หนังไม่พยายามจะเชื่อมโยงภาคเก่ามากจนเกินไป ทำให้ใครที่ไม่เคยดูซอมาก่อน ก็สามารถสนุกและเข้าใจ Spiral ได้โดยง่าย ข้อเสียของ Spiral คือการเล่าเรื่องบางจุดโดยเฉพาะในช่วงกลางเรื่องที่หนังย่ำอยู่กับที่ไปสักหน่อย แต่ด้วยความน่าติดตามของมันก็ทำให้จุดนี้ดูไม่ได้น่าเบื่ออะไร ประเด็นของเรื่องที่ตั้งคำถามกับจรรยาบรรณหน้าที่และศีลธรรมทำออกมาได้อย่างน่าสนใจ แต่กลับไม่ได้ถูกขับเน้นมากพอทำให้ประเด็นที่ได้รับดูบางเบาไปอย่างน่าเสียดายนอกจากนี้ตัวหนังยังมีปัญหาจุกจิกทั่วไปที่หนังเหล่านี้มักจะมี เช่น ตัวละครที่อาจดูแบนราบไปนิด และบางจุดที่ยังไม่สมเหตุสมผลมากเท่าที่ควร แต่สิ่งเหล่านี้ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อตัวหนังเลยสรุปแล้วโดยรวม Spiral from the Book of Saw เป็นภาคต่อของแฟรนไชส์ที่เปลี่ยนทิศทางไปจากภาคเก่าไปเป็นหนังระทึกขวัญสืบสวนสอบสวนสุดเข้มข้น แต่ก็ทำออกมาได้อย่างน่าสนใจ ดูสนุกและเคารพงานต้นฉบับหนังยังคงเสน่ห์ของซอได้อย่างครบถ้วน ทั้งกับดักสุดโหดแต่โคตรสร้างสรรค์การหักมุมที่ยากจะคาดเดา ปัญหาของตัวหนังก็มีเพียงปัญหาทั่วๆไปที่หนังแนวนี้มักจะมี ซึ่งมันก็ไม่ได้ส่งผลต่อตัวหนังมากนัก และประเด็นหลักของเรื่องที่หนังต้องการสื่อที่ยังถูกขับดันได้ไม่มากพอ พูดง่ายๆ Spiral เป็นดังจดหมายรักถึงแฟนชายซอที่คนที่ไม่เคยดูมาก่อนก็สามารถสนุกไปกับมันได้ ส่วนคนที่เป็นแฟนหนังอยู่แล้วก็มีฉากให้ฟินไม่น้อยเลย ทางเรา SitToSee Movie Fanpage ขอให้คะแนน Spiral from the Book of Saw เกมลอกอำมหิตไปที่ 7 เต็ม 10 ครับ สามารถรับชม Spiral from the Book of Saw เกมลอกอำมหิตได้แล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ และถ้าหากว่าใครได้ดูมาแล้วรู้สึกอย่างไรก็สามารถแลกเปลี่ยนกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปเลยครับ แต่ขอความกรุณาช่วยเคารพความคิดเห็นของผู้อื่น คอมเมนต์อย่างสุภาพ และถ้าคอมเมนต์ของใครมีการ spoil ก็ช่วยเขียนคำเตือนไว้ต้นคอมเมนต์ด้วยนะครับ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนทิ้งไว้ ถ้าพวกเรามีคลิปใหม่เมื่อไหร่จะได้แจ้งเตือนคุณก่อนใครครับสำหรับวันนี้พวกเราก็คงต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ